ลูกสามคน ลองบอกลุงมาสิ ว่าพวกเจ้ามีดีอะไร ถึงจะให้ลุงยกสมบัติให้ ผมขอคนแรกเลยนะครับ ผมเนี่ยมีพลังล่องหนได้นั่นเอง เดี๋ยว แต่อย่าคิดว่าผมน่ะล้อเล่นนะครับ ผมล่องหนได้จริงๆ ดูนะครับ สาม สาม สอง หนึ่ง ล่องหน ฟึบ เป็นไงล่ะครับ ตอนนี้ผมล่องหนอยู่นะครับคุณปู่ บอกเลยว่าพลังล่องหนของผมนี่ใช้ได้ดีมากเลย จี้ หนี หนี ไม่ ไม่ ดูกู ดูกู ผมนะครับคุณปู่ ผมเนี่ยมีพลังวิเศษก็คือ พลังบินได้นั่นเอง ถ้าไม่เชื่อผมจะบินให้ดูคุณปู่ ดูนะครับ เชื่อ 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 เป็นไงครับ ผมบินให้ดูแล้ว เป็นไงครับ ผมบินได้จริงๆ เชื่อผมยัง ก็ใช้ได้อยู่ หนึ่งคน สองคนแรกเนี่ยก็พอใช้ได้ได้ ไหนคนที่สาม มานี่ มานี่ มาช่วยลุงดูดิ ว่ามีพลังพิเศษอะไร คือผมไม่มีอะไรเลยครับคุณปู่ ผมมีแต่ไอ้เนี่ยครับ โอ้ เนี่ยครับ ผมมีแต่ไอ้เนี่ยครับ มัน เนี่ยครับ ผมมีแต่ไอ้นี่ ผมไม่มีอันอื่นกับเขาเลยอะครับ ผมมีแต่ไอ้เนี่ยครับ โอ้โห โอ้โห รู้แล้ว ฉันยกมรดกให้คนนี้ คนนี้เลย ฉันยกให้ ฉันยกให้มรดกให้คนนี้ ก่อนฉันจะตาย ฉันจะยกมรดกให้คนนี้ เฮ้อ ทำไมล่ะครับคุณปู่ พลังของผมไม่ดีตรงไหน พลังของผมตั้งล่องหนเลยนะครับคุณปู่ พลังของผมดีจะตาย เจ้าอย่ามาพูด พลังของเจ้าไม่อาจเทียบได้ พลังของเจ้ากายคนที่สาม มีพลังที่เหนือมนุษย์มนา เจ้านั่นทั้งใหญ่ทั้งยาว บอกเลย เขาสำคัญมากในสนามรบ ถ้าไม่มีเจ้านี่ สนามรบ การประลองหรือการต่อสู้บนเตียง บอกเลยว่าไม่ได้แน่นอน อันนี้มันสำคัญมาก เรื่องบนเตียงต้องมี ไอ้นี่ละ ฉันยกให้แกมรดก โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ผมซาบซึ้งมากเลยนะครับ เหม็น ขอบคุณครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ฉันยกมรดกให้นาย สงสัยฉันจะตายแล้ว ฝากยกมรดกให้ลูกคนที่สามฉันด้วย